ขอแบบนี้นะคะ
คนติดตามเลย
อ่ะน้องเอาสะบัดรถไปอย่างนี้แหละ
น้องเก่งจังเลย สามเกลอแฟมิลี่
มาดูเด็กๆทำอะไรกัน
ทำงานงาน
ซักผ้า
แม่ชายใหญ่
ตากผ้า
ค่ะครับ
ตากผ้าเหรอเก่งจังเลยซักผ้าตากผ้าเองแล้วเหรอ
แม่ไม่ได้ช่วยเลยนะเราทำเองหมดเลยนะคะ
โอ้โห
นี่หยดใครคะ
กล่องน้ำเราก็ทำเอง
ทำเอง
อืมเก่งมากเลยเหรอเนี่ย โอ้โหเสื้อผ้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ได้
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ขอแบบนี้นะคะ
คนติดตามเลย
อ่ะน้องเอาสะบัดรถไปอย่างนี้ละ
น้องเก่งจังเลย
อื้อหือ
สนุกนะ
มากค่ะสนุกมากค่ะ
สนุกนะคะถ้าคนที่ไม่ชอบแบบ
เย้เย้เย้
ทำงานบ้านหรืออะไรเรามาทำดูสนุกมากเลยค่ะ
เย้
อ่าโอเคสนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่
ได้
ตั้งใจ
ค่ะ
ค่ะ เอาไปตากตรงไหนก็ได้ไปตาก
ใช่ครับ ตากตรงไหนก็ได้ตรงไหนที่อยาก
ตรงไหนที่อยากตากอยากได้น้องอยากได้เลย
เออนั่นแหละ ตรงไหนที่อยากตากให้ไปกันดู
เหรอ ระวังลื่นนะ
ที่ตาก
น้องอยาก
จริงที่สนุก
ปก
ฮะ
เนี่ย
อ๋อสกปรกรองเท้าไม่ใส่เหรอทำไมไม่ใส่รองเท้ามา
ไม่ใช่หรอก เสื้อผ้าเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนนี่จะหมดแล้วไง
ทำทุกวันไหมแบบเนี้ย
ฮะ
ทำทุกวันหรือเปล่าแบบเนี้ย
วันเว้นวันค่ะเพราะว่าเสื้อผ้าที่ซักแบบมันซักนานก็เลยบอกวันเว้นวันเพราะว่า แม่อาจจะทำเองบ้างนะคะ เราเรียนบ้าง
Okay.
สนุกมากค่ะทุกคน
สนุกมากเลย
อ่าไม่แขวนให้มัน นี่ข้างใต้นี้
ไม่แขวนหล่นหมดแล้วเก็บด้วยนะน่ะ
ช่วยเก็บด้วยเดี๋ยวหนูเก็บเอง นักเลงเหรอ นักเลง อันนี้ไม่ต้องนะน้องเอามาจาก นี่หมดแล้ว เหลืออันเดียว
เรามีพิเศษมากเลยค่ะ
ค่ะอะไรคะดู อะไรคะ
ใช่
<laughs> ตากผ้าอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่หล่นเลย ใช่ตากผ้าอย่างนี้เลย
เสร็จแล้ว
น้ำเก็บเลย
เดี๋ยวเก็บไม้แขวน
เดี๋ยวเก็บไปแขวนทำงานเหนื่อยมากก็เหนื่อยอยู่นะ
ยาย
เขาตาโตค่ะ
โอ้เหรอน้อง
ไม่แห้ง
อันนี้แห้งหรือยัง
นาง
อ้าวแห้งแล้วไม่ใช่เหรออันเนี้ย
แห้งแล้วกำลังจะพับ
แห้งแล้วไปเก็บที่เดิม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้ำตาก่อน
น้องบอกซักก่อนน้องบอกซักก่อน
ไป โอเค
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ตัวลาไปก่อนอย่าลืมอย่าลืมกด
กดไลค์
กดไลค์
ไลค์กด subscribe
subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง
กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราสามเกิร์ลแฟมิลี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา บ๊ายบา ยเหนื่อยมากเลย ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไปพักก่อน
ก่อน
Un shuka e taka un shaka da. Un.